การรู้ภาษามาเลย์รู้ภาษาอังกฤษ ยังไม่ใช่อาเซียน แต่ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนตัวเองจะได้ประโยชน์จากอาเซียน พ่อแม่ครูผู้ปกครองตระหนักว่า ถ้าอาเซียนประสบความสำเร็จในการตั้งประชาคม ลูกหลานจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปสู่ประชาคมนั้น การรู้ภาษามาเลย์รู้ภาษาอังกฤษ ยังไม่ใช่อาเซียน แต่ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนตัวเองจะได้ประโยชน์จากอาเซียน พ่อแม่ครูผู้ปกครองตระหนักว่า ถ้าอาเซียนประสบความสำเร็จในการตั้งประชาคม ลูกหลานจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปสู่ประชาคมนั้น เวทีให้เป็นฐานให้ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองครูตระหนักในเรื่องนี้พวกเราเองตระหนักว่าตัวเองคือหนึ่งใน600 ล้านคนของอาเซียน คิดอ่านเตรียมการ โดยมีกรอบทำยังไงให้คน600 ล้านคนรู้สึกว่าเป็นไทยด้วยและเป็นอาเซียนด้วย ปรมาจารย์เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหม ถ้ารู้สึกปรบมือหน่อยเดี๋ยวกลัวจะหลับ ไม่หลับ สิงคโปร์5 ล้านคนเขาบอกเขาเป็นคนสัญชาติสิงคโปร์และเขาเป็นคนอาเซียนด้วย อินโดนีเซีย240 กว่าล้านคนเขาเป็นคนอินโดนีเซีย 17,000 เกาะแต่เขาเป็นอาเซียนด้วย ไอ้เสาที่3เนี่ยมันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เรา มีอนาคตร่วมกัน เรา จะต้องร่วมกันสร้างอนาคต กำหนดชะตาชีวิตไปข้างหน้าด้วยกัน นี่คือ เสาที่3และเสาที่3เนี่ย เป็นการเตรียมการเพื่อให้เสาที่1อยู่ได้และเสาที่2อยู่ได้ เตรียมยังไงประเทศไทยคนต่อไปอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ต้องรอ46 ปี เพราะ10 ประเทศประเทศละ5 ปี50 ปี คนนี้ไปจากประเทศไทยปนบันดาล เป็นไปแล้ว4 ปีเหลืออีก1 ปี อีก9 ประเทศประเทศละ5 45 ปี เหลือเป็นของไทยอีก1 46 ปีถึงจะมีคนไทยไปเป็นเลขาธิการอาเซียนอีกครั้ง เพราะฉะนั้น ไปประกอบอาชีพ ไปศึกษา ไปมหาวิทยาลัย ได้ง่ายได้สะดวก มาลายามหาลัยฟิลิปปินส์มหาลัยบรูไน มหาลัยเขมรมหาลัย เวียดนามมหาลัยลาวมหาลัยพม่า เขาหันหน้าเข้าหากัน และเปรียบเทียบรับรองสร้างมาตรฐานหลักสูตร ที่สิงคโปร์ที่อินโดนีเซียไปได้ไม่มีใครห้าม และไปได้สะดวกขึ้นด้วย และไปได้มีทุนการศึกษาให้ด้วย เมื่อเป็นหมอเมื่อเป็นพยาบาลเมื่อเป็นหมอฟัน เมื่อเป็นวิศวกร เมื่อเป็นสถาปนิกเมื่อเป็นนักบัญชี เมื่อเป็น พนักงานบริหารจัดการ โรงแรม เริ่มด้วย7-8 วิชาชีพนี้ก่อน เลือกไปทำงานที่ไหนก็ได้ ว่าอนาคต จะเต็มไปด้วยโอกาส อนาคต จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อนาคตจะเต็มไปด้วยการผจญภัยโยกย้ายถิ่นฐานไปไหนก็ได้ มี ข้อตกลงต่างๆไว้รองรับ ให้เราไปอย่างมีเกียรติไปอย่างมีศักดิ์ศรีไปแบบมีสิทธิที่จะได้รับการป้องกันส่งเสริมและสนับสนุนแต่ ตัวแต่ใหญ่มากต้องดีจริงๆ เพราะถ้าหมอไปจากบ้านเราแล้วไปพูดภาษาที่เขาเข้าใจไม่ได้ ไม่มีคนไข้ไหนมารักษากับหมอไทย ถามเรื่องคุณภาพเลขาธิการอาเซียนไปจากข้างนอกเนี่ยไม่แน่ใจว่า ครึ่งที่เป็นมุสลิม ขณะนี้อยู่เคียงข้างคนอื่นเท่าๆกัน หรือว่าตามหลัก ประชาคมอื่น ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นลองคิดถึงอนาคต10 ปี 20 ปี 30 ปีต่อไปข้างหน้า ครึ่งนี้จะอยู่อย่างไร เพราะ ไม่มีความพร้อม เพราะความสามารถในการแข่งขันไม่ดีพอ ถึงตอนนั้น จะถามใคร สดใสจริง อนาคต กว้างใหญ่ไพศาลจริง อนาคตจะเคลื่อนย้ายเลื่อนไหลไปไหนได้จริงแต่อนาคตก็จะเรียกร้อง ว่าพวกเราจะต้องมีคุณภาพจริงๆด้วย ได้อ่านโน้ตและร้องเพลง อาเซียนแอนเทมได้อย่างที่ร้อง ถูกสำเนียง ถูกโน้ต ถูกจังหวะ เข้าใจว่าคงไปได้มาจาก อินเทอร์เน็ตคงไปได้มาจากคอมพิวเตอร์คงไปฟังมาจากเรากล้าที่จะฝันร่วมกัน เท่านั้นยังไม่พอ we care to share แปลว่า เรายังมีน้ำใจและเยื่อใยที่จะแบ่งปันกัน we care ภาษาอังกฤษ ความพร้อมเรื่องภาษา ของนักเรียนประทีปศาสตร์ ของนักเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศไทยจะเป็นราชภัฏจะเป็นวลัยลักษณ์จะเป็นสงขลานครินทร์จุฬาหรือธรรมศาสตร์หรือขอนแก่น มีความพร้อมแค่ไหน คำตอบคือ ยังไม่พอ เพราะคนไทย หยิ่งในตนเองมาก คนไทยบอกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ดีอย่ามาหัวเราะเยาะเราเพราะเราไม่เป็นเมืองขึ้นของเขา เขาใช้ภาษา ได้ดีกว่าคนไทย ทีนี้จะเอาอะไรไปแก้ตัว เพราะฉะนั้น ต้องเปลี่ยนเกียร์ เร่งฝีเท้าเพิ่มความเร็ว ไปเปิดดูอินเทอร์เน็ตภาษาไทยมันก็ได้เท่านั้นแหละ สระอุรอเรือ เพราะฉะนั้น ถ้าภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางของอาเซียน ภาษา working language ของอาเซียนดี เรากินตลาดอาเซียน600 ล้านคน ขายอะไรก็ได้ ผลิตอะไรก็ขายได้ มีสินค้าอะไรมีการบริการอะไร ขายได้ทั้งนั้น แต่ถ้าขายเป็นภาษาไทย ตลาดมันมี65 ล้านคน นี่คือ จุดเล็กๆที่จะต้องตระหนักว่าต้องมีความสามารถในการแข่งขันต้องมีความพร้อมและต้องมี ความทะเยอทะยาน ที่จะต้องเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมนั้นไปแข่งขันกับเขาได้ เอาตัวรอด ไม่แพ้ และออกมา แล้วก็จะขนคนมาฟังที่นี่ ขณะนี้เรากำลังเตรียมศูนย์ข้อมูลอาเซียน ซึ่งอาจารย์คันชิตบอกว่า ต้องเปลี่ยนเกียร์เร่งฝีเท้าหน่อย เพราะต้องการให้เป็น ตัวแบบตัวอย่าง ขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆอย่างเร่งรีบ เพื่อว่าเขามาแล้วเขาอยากจะรู้เรื่องอะไร เขาสามารถที่จะกด access ทางคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตไปได้ ในศูนย์ข้อมูลของอาเซียนที่อยู่ที่จาการ์ตา ในแหล่งข้อมูลที่ทุกคน เขาเขียนเขาสั่งสมเขาเก็บรวบรวมเอาไว้ทั่วโลก แต่กดคอมพิวเตอร์ 2-3 ที ได้สิ่งเหล่านี้ ออกมาเต็มหน้าจอ นั่นคือสิ่งที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ นอกจากสิ่งซึ่งจะจับได้ต้องได้เห็นได้สัมผัสได้เพลง ดนตรีเขาเครื่องแต่งกายเขาตระกูลเงินเขาหน้าตาเป็นยังไงสีอะไร จนกระทั่งไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศจนกระทั่งไปเป็นเลขาธิการอาเซียนเนี่ย ก็คือหนึ่งความตั้งใจจริง ตั้งใจที่จะสู้ไม่ตั้งใจที่จะแพ้ ไม่ถอยไม่ยอม และไม่ให้ข้อจำกัดต่างๆในชีวิตมาจำกัดโอกาสของเรา ปฏิเสธที่จะยอมรับกรอบและข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้น กางเกง โอกาสดีกว่าคนนี้เยอะ ถ้าคนนี้เป็นเลขาธิการอาเซียนได้ พันกว่าคนตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ในโลกนี้ ขอให้ตั้งใจจริง ขออย่าให้ ย่อท้อ ขออย่าให้ยอมแพ้ นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะต้อง คอยเตือนนี่คือสิ่งที่ ผู้บริหารการศึกษาจะต้องคอย นะ จงเรียนรู้จงศึกษาจงแสวงหาความรู้ต่างๆเหล่านั้นเป็นของใครก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ สมัยก่อนนบีบอกว่า ไปให้ไกลถึงแม้ว่ามันไกล เท่าเมืองจีน สมัยนั้นจากอาหรับไปเมืองจีนมันไกลสุดขอบฟ้า ไกลที่สุดแล้วไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนบีถึงบอกว่าไปให้ไกลแม้กระทั่งถึงเมืองจีน วอลลอฟซีน เปิดคอมพิวเตอร์เพราะนั่นคือคลังแห่งความรู้ที่ไม่มีขอบเขตจำกัด วัลลอฮุอาลัมทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยถูกบ้างผิดบ้าง อย่าคิดว่ามันถูกทั้งหมด ขอให้ฟังหูไว้หู ขอให้ไปวิเคราะห์ไปพิจารณาถึงที่สุดแล้ววัลลอฮุอาลัม อนาคตจะเป็นยังไงผมไม่ทราบ รู้ว่าขณะนี้เรากำลังเตรียมการเพื่ออนาคตคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันจะเป็นจริงหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัม ขออย่างเดียวเตรียมพร้อม มันจะเป็นไปทางไหน มันจะถูกบันดาลให้เป็นไปยังไง ศิษย์บ้านตาลพร้อมที่จะเผชิญกับมันถ้าทำได้แค่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จฝากไว้แค่นั้นแหละครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์